Tango down.
แย่ว่ะไม่มีบังเกอร์
ว้าว
ไม่เล่นไปเถอะ
Need backup.
โอ้โห เพื่อนคน
Target's in sight.
โหดอ่ะ
Target down.
โอ้ยเหี้ยกูก็ว่ากูได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
Enemy contact.
อะไร ข้างในมีอีกนะข้างในมีตัวนะ
เอช เยสเคเอดว่ะ ว่าแต่ใครเอ็ดไม่มีคนเอ็ดด้วยเหรอไม่มี
ว้ายคน
<laughs> ใช่ไหมไม่มีคนเอ็ด
Get down! Sniper!
บ้านเรามาบ้านเรามา
Enemy down. Sniper!
The enemy has the bomb. Bomb spotted.
Tango down.
ห่างเท่าไหร่วะแบบคิวสองตัวเล่นนำแน่นอน
สิวิยื้อไว้สิวิยื้อไว้ เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บบอมแล้ว ถ้ามันจะเข้าบีอ่ะมันไม่ทันเว้ยมันต้องเข้าเอเท่านั้น ไม่ทันหมดเวลาแล้ว เรดาก็โดนคีแกม
Sniper!
เฮ้ยสุดยอดเลยจะได้เล่นสไนเกมเยี่ยมมาก
กด
Sniper! Enemy
It's all up to you now. Finish the mission.
Back up!
The enemy has the bomb.
ระยะนี้
Target down!
มาแล้วว่ะข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย
Lost the bomb. It's all.
จ่ายมาเลย20 บาท
Target down.
มาเก็ตมี มาเก็ตมีตัวนึง เอ้ยออกแล้ว อยู่รถเขียว สไลด์รถเขียว เฮ้ยยิงมันเอา อุ้ยไม่โดน มาแล้ว
Sniper!
มาแล้ว
Tango down!
เพื่อน
Enemy contact!
กูได้ยินเสียงลูกซองวะ
Bomb spotted.
มันอะไรมี ชั้นสองชั้นสอง
We have the bomb. Enemy has dropped the bomb.
สองตัวสองตัวสองตัวสวย
Enemy down!
ไม่โดนเลย อะไรอยู่บ้านมันอะไรอยู่บ้านมัน
Target down.
ฟางบ้าน กามีแต่ก็กาไม่รู้ว่าเขียว
Tango down. Enemy contact! Enemy down!
ตาย
Bomb spotted.
ตาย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 ตัวแรกตายแล้ว โอ้โหว่าไอ้นี่บ้านสไลด์ชั้นสอง เพิ่งขึ้นไปเลย สไลด์ชั้นสองได้เห็นแล้วนะ
Need backup!
โอ้เชี่ยนัดไอ้เชี่ยโดนแค่นัดเดียวนั่นน่ะ ตาย โอ้โห
Cover me, reloading. Target down.
They have the bomb.
บ้านสไลด์บ้านสไลด์ โอ้โหที่ไม้สัตว์เอ้ยมันไม่เห็นไม่ได้มอง
Dropped the bomb.
ไม่ได้มองเมื่อกี้นี้ สไลด์สุดท้ายแล้วไปขับไว้สัตว์
It's all up to you now. Finish the mission.
เอ้าเรียมาแล้ว
Target's in sight.
Last man standing.
Enemy contact.
Finish it.
มันโดนมานัดหนึ่ง
Get down, sniper! I'm hurt!
Lost the bomb.
โดนปุ่มโดด
Frag out!
เปิดมันปวดมากมัน
Enemy contact! Sniper! Enemy down.
เฮ้ย4-4ได้ไง วะ
Nice work. Get ready for the next round.
เก็บเสียงแทคติคอล เฮ้ยโอ้โหเยอะยิงไม่ถึง เชี่ยโอ้โหไม่ยิงทะลุมาเลย
Sniper! Get down, sniper!